สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ ตอนนี้มี อีเวนต์ Tower มาอีกแล้วนะคะ ชื่อ Cataclysm Tower นั่นเอง มีเวลา อีกประมาณ 22 ชั่วโมงค่ะ ไม่ใช่ 2 วันกับอีก 21 ชั่วโมง อันนี้คือไปอ่านตรงนี้เนาะ มันเป็น Offer Time ของ ตัว Tower Coin นะคะ อันนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่เราคุ้นเคยเนาะ แล้วก็เหนื่อยมาก เรียกว่า ไต่ไปเรื่อยๆนั่นเอง เราก็ไต่เพื่อเก็บ ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะคะ แล้วก็ไปเก็บพวกเหรียญ Tower Coin จากที่ต่างๆเนาะ แล้วก็เอามาเดินค่ะ ก็จะมีมังกรข้างนี้ก็โอ้4ตัวไม่ยากเลย แต่ว่าเราไปดูมังกรบนสุดกันเลยดีกว่าว่ามีอะไร อันนี้เป็นตัว Cosmic Detonation Dragon นะคะ เป็นธาตุ Double โอ้โห Double Flame แล้วก็เป็น Electric แล้วก็เป็น Light เรียกว่า อะไรเนี่ย แล้วก็มี skill ด้วย skill วันนี้รู้สึกข้างหน้าจะบอกว่าตีคูณ3คูณ4ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู New Collection ไม่ใช่ อีกแผ่นหนึ่งอีกแผ่นหนึ่ง แผ่นมันเยอะมากจริงๆ แผ่นประกาศนะคะ อันนี้เป็น New Skill คูณ 3-4 Multi Hit นะ ก็คือตีรัวๆเลยปกติอะ skill อะที่เห็นอะคือตีคู่ใช่ไหม แบบตี2ครั้งติดกัน แต่อันนี้คือตีถึง 3-4 ครั้งเลยแบบโห อะไรจะ เวอร์ปานนั้นนะคะ อันนี้เป็นอีเวนท์ที่มากี่วันเนี่ย 29 ใช่ไหม วันนี้วันแรกจนถึง 1 สิงหาค่ะ มาไม่กี่วันประมาณ 2 วันกว่าๆเนาะ ก็ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีมังกรอะไรให้เรา ไปเก็บบ้างหรือว่าควรจะเก็บชิ้นส่วนหรือว่ายังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวแรกค่ะ Shadow Dragon Rarity R Element 3 ธาตุระหว่างธาตุ War Dark แล้วก็ Flame ก็เป็น 3 ธาตุเนาะก็น่าสนใจเล็กๆเบาๆ อันนี้ต่อด้วย Power Dragon นะคะ เป็น Very Rare ซึ่งขยับขึ้นมาหน่อยเนาะจาก Rare นะคะ อันนี้เป็น Element 2 ธาตุ Flame กับตัว C ซึ่งผสมเองได้ด้วยตัวนี้ Power Dragon นะคะ ก็มีสัญลักษณ์รูปหัวใจเนาะ ถ้าพลาดอันนี้ไปก็เอาไปผสมเองค่ะ ต่อไป Heat Dragon Heat Dragon นี่จำได้ว่าแจกรอบที่แล้วก็มีนะ อันนี้ก็วนมาแจกแบบอีเวนต์ติดๆกันเลยอะค่อนข้างที่จะแปลว่าก็เดี๋ยวจะกลับมาให้เก็บอีกแหละ เพราะฉะนั้นก็ถ้าพลาดก็ไม่เป็นไร ก็รออีเวนต์ใหม่นะคะ หรือว่าอันนี้ก็ยังมีไปWin Arena อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีชิ้นส่วนให้เก็บแหละ ต่อไปค่ะ Rarity อันนี้จะเป็น Rarity Epic ซึ่งเป็นตัว E นะคะ Element 3 ธาตุ ธาตุ Dark Metal แล้วก็ Flame ต่อกันที่หน้าตาคุ้นไหม เพราะก่อนหน้านี้มีเกาะ Breeding Sanctuary นะคะเป็นอีเวนท์ที่สามารถผสมได้นั่นเอง ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่หมดเวลานะกดเข้าไปดู <laughs> ก็มีน้อง ขบวนการ3สีนะคะ มินเนี่ยนของเรา แล้วก็นี่เลย ไซแมนดราก้อนนะคะ ก็เหลือเวลาผสมอีก 3 วันค่ะไซยังไม่ได้ลองเลย อ่ะ จะว่าไปแล้วก็ลองไหม แต่ว่าไม่น่านะ โอเค อันนี้ก็เนี่ยไปแล้ว จะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูใหม่นะคะ ไม่น่าจะได้นะ ดูจำนวนชั่วโมงเนี่ยมัน7ชั่วโมงเอง เขาตัวยากๆเนี่ย7ชั่วโมงไม่น่าใช่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แบบผสมเนี่ยยังไม่เคยได้ตามที่อีเวนต์เลย โอเค เรามาพูดถึง Scytheman Dragon นะคะ ก็เป็น Rarity L ค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด 6 หัวนะ สวยงาม แล้วก็อันนี้มี SDMN ก็คือ Scytheman ตัวย่อแหละ Scytheman Scytheman เออ Scytheman Dragon นะคะ แล้วก็ตัวย่อเป็นอก แล้วก็เป็นโล่อยู่ตรงกลางเนาะ ปล่อยพลังได้ด้วย Element 4 ธาตุนะคะ ระหว่างธาตุ Dark Metal War แล้วก็ Flame ซึ่งอันนี้สามารถได้ ซื้อได้ค่ะ แล้วก็เอา จากอีเวนต์ได้นะ ก็คือถ้าซื้อเนี่ยก็ใช้เพชรเวอร์ๆเลยแหละ น่าจะเยอะมาก แต่ว่ามันเป็นมังกรตัวใหม่อะเนาะ ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายที่แจกในอีเวนต์นี้คือ Black Fire Dragon ซึ่งอันนี้ใช้ได้แล้ว ได้จากตัวอีเวนต์ครั้งที่แล้วค่ะ มีเส้นหนึ่งเปิดมาแล้วเจอมังกรตัวนี้พอดี ก็เลยโชคดีมากเลย เป็นกล่อง L ใช่แล้ว เดี๋ยวพาไปดูไข่นะ เพราะว่ารอบที่แล้วคือ มีเดินใช่ไหมที่หมดกิจกรรมก่อนหน้านี้ กิจกรรมตัว Cataclysm Island นะคะ ที่ปลดล็อกกรง อันนี้ก็พาไปดูไข่ก่อนก็ได้ ไปที่ โอ๊ย กดผิด ไปที่นี้ แล้วก็ Blackfire ก็ได้มาแบบงงๆเนาะ นี่เลย Blackfire Dragon ค่ะ แล้วก็โชคดีจัง ก็เป็นตัว L ค่ะ ปกติกล่อง L เนี่ยมักจะเกลือ ก็รอบนี้ก็อาจจะเป็นรอบดวงดีอีกรอบหนึ่งนะ โอเค Blackfire Dragon นะคะ เป็น Rarity L ค่ะ เป็น Legendary นะคะ อยู่ในElement 4 ธาตุนะคะ Element คือ Dark Flame Pure แล้วก็ Metal นั่นเอง ซอสได้จาก Specific Time ใน Event เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีตัวไหนที่น่าสนใจเก็บขนาดนั้น แต่ว่าที่น่าสนใจทรายว่าก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเราจะเอาไป เผื่อจะมีชิ้นส่วนของ Talisman ก็คือชิ้นส่วนที่จะเก็บมาเนี่ย ก็คือตัวประกบคู่เนี่ยทรายมีคู่หนึ่งข้างหนึ่งแหละ แต่อีกข้างหนึ่งเนี่ยดันไม่มี คราวนี้ถ้าเกิดได้ตัวมังกร H นะคะ เอามาประกบคู่ปุ๊บ มันก็จะได้ unlock เรื่องคูณ5 multi hit นะคะ ซึ่งจะเก็บได้จากนี่เลย ตัว อัญมณีสีเขียวหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอชื่ออีกแป๊บหนึ่ง ชื่ออะไรอ่ะ อันนี้ชื่อ Double Ruin นะคะ อันเนี้ย Double Rune แต่ว่าตรงนี้ ไม่ใช่ Double Rune คือตัว Double Rune คือตัวนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ชื่อชิ้นส่วนของ Talisman Piece of Talisman โอเค ก็คือดูว่าเราจะไปเก็บตัวเขียวๆนี้ไหม หรือว่าจะวิ่งขึ้นไปบนสุด ปื๊ดเลย เพราะฉะนั้นก็วิ่งไปบนสุดแล้วค่อยกลับมาเก็บอันนี้ก็ต้องประมาณเวลาว่าทันไหม คราวนี้เดี๋ยวทรายจะวิ่งขึ้นบนก่อนละกัน เก็บชิ้นส่วนค่ะ ก็ใช้เสา Speedy and Greedy กัน โอ้โห ได้มาดูไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะ ไปปลูกข้าวต่อนะ แล้วก็ได้มานิดนึง นิดหน่อย โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราเดินทางไหนได้บ้างนะคะ ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็หาทางแป๊บนึงว่าจะเดินไปที่ไหน ตรงนี้ ก็ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ค่ะ ประมาณ 9 นะ ก็ถ้าเดินทีละ1ก็ใช้ 9 ตานะคะ ชิ้นส่วนที่ได้มานะ ประมาณ 300 กว่าๆ อย่าลืมกดหยุดนะ ชอบแบบไม่ได้กดอะ แล้วก็เดินแบบก็รอไปสิ ทำไมสปินไม่หยุดใช่ป่ะ มันจะไม่เหมือนตัว Heroic Race นะคะ ที่แบบว่า <laughs> มันหยุดเลยโดยที่ไม่มีอะไรกั้น ไม่ใช่ แต่ว่าแบบเราไม่ต้องกด stop อะ ทีละหนึ่งอะ จริงเหรอ จะทีละหนึ่งทีละเก้า 9 ครั้งเหรอ กดเลย แล้วก็ไงต่อนะ มาขวา เราจะไปขวานะ เย่ ได้ยินเสียงเราบ่นแล้วใช่ไหมอ่ะ 3 ค่ะ 3 ก็ได้ออฟตัว R มารัวๆเลย อันนี้ได้โฟตอน โฟตอนมีแล้วอ่ะ ต่อกัน ทีละหนึ่ง โอ้ไม่ มาต่อ 2 อยากรู้อ่ะ เอ้า ผิด นับผิดอ่ะ มันต้อง3 อยากเก็บชิ้นส่วนของ Talisman เดี๋ยว ตัว Double Rune เผื่อได้ชิ้นหนึ่งได้อะไรอ่ะ อู้ ชิ้นบน ชิ้นบน เดี๋ยวนะ ชิ้นบนเคยเก็บได้หรือยัง แล้วก็เพชรอีก3เม็ดค่ะ แล้วก็ได้ตัวออฟ ตัว Double Nature นะ เดี๋ยวขอไปดูชิ้นส่วนก่อนสิ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดผิดนะ ชิ้นส่วนอยู่ที่ไหน ไป storage ค่ะ แล้วก็เป็น decoration จริงๆก็ search นี่ไงอุ้ยประกบคู่ครบแล้ว โอ้ครบครบครบนี่ซีก่อนหน้านี้คือดูดราก้อนทีวีนะคะซายได้มาชิ้นส่วนหนึ่งแล้วก็ Flame Talisman เนี่ยได้มาตะกี้นั่นเองตัวนี้ที่ได้มา โอ้ยดีใจดีใจเพราะฉะนั้นก็ <laughs> Heroic Race ค่ะถ้าเราไปรู้แล้วก็ที่1ก็คือ อยู่นี่แล้วนะคะที่1คือไปแล้วนะคะ6 lap แล้วค่ะเพราะฉะนั้นทรายกำลังตามเขาไปนะแต่ก็พยายามอยู่ค่ะ <laughs> ไปไวเหลือเกินอะ โอเคโอเคถือว่าคิดถูกที่แอบแวะมาที่ Double Rune ข้างล่างหน่อยเนาะ ไปทีละหนึ่ง <laughs> เพราะฉะนั้นสีเขียวทรายไม่ต้องเก็บและทรายวิ่งขึ้นข้างบนอย่างเดียวเลยเราจะไม่มี ความรู้สึกห่วงต่อกันแล้วนะคะ วิธีละหนึ่งจริงอ่ะ ไม่ โอ้3แล้วเขาได้ยินเราแล้ว3พอดีเลย1 2 3เย่เด้งเลย เด้งมาที่นี่นะคะแล้วก็เดินพิธีเดินตัวนี้จะเพิ่มทั้งหมด50ก็คือพอขึ้นทีละชั้นนะมันก็จะค่อยๆเพิ่มเนาะ25 50 75นะคะจนถึง100มันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็วิธีเดินอันนี้ก็จะมาที่นี่นะทรายจะเดินเท่านี้ก็จะอีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ค่ะถ้าเดินทีละหนึ่ง อีกครั้งเดียว ก็ได้3เลย อ๋อไม่ใช่ครั้งเดียวอันนี้คือครั้งสุดท้ายจริงๆ2ปึ๊บ วิ่งขึ้นอย่างเดียวเลยตอนนี้ ก็ได้ Free Sock Dragon มานะคะมังกรตัวนี้เหมือนจะยังไม่เคยมีนะแต่ว่าเหมือนจะเก็บชิ้นส่วนออฟมาได้จากไหนสักทางนี่แหละก็ประมาณนี้ค่ะนี่เลยเราก็จะไปเจอน้อง Cosmic Detonation Dragon ชื่อยาวมากยาวมากจริงๆแล้วก็ประมาณอีเวนต์นี้นะคะ2วันกับอีก21ชั่วโมงค่ะเพราะฉะนั้นก็รีบกันหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับตัวคูณนะคะแล้วก็อย่าลืมภารกิจหลักของเรา Heroic Race นะคะตอนนี้ก็พยายามขับเคี่ยวอยู่ค่ะติดอยู่ที่โอ้อะไรเนี่ย Breeding Dragon นะคะตอนนี้ก็ มีคนตามมาที่ lap 4แล้วนะที่3ไซอยู่ประมาณจึ๊กๆตรงนี้น่าจะทิ้งระยะห่างอยู่แต่คนนี้เขาเริ่มไปนี่แล้วล่ะเริ่มเครียดแล้วเดี๋ยวจะต้องตามเขาไปค่ะ รอบนี้เราชิลชิลเกินไปแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกเราเฉยๆแต่พอแบบได้ชิ้นส่วนประกบอะแล้วเราก็แบบเริ่มแล้วเริ่มรู้สึกแบบต้องเดือดร้อนละอันนี้เดี๋ยวรอมังกรก่อนอะ ไม่ว่างเลย เร็วสุดก็3ชั่วโมง โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ประมาณนี้แล้วกันค่ะ Heroic Race ขอตัดจบก่อน เรามาที่ตัว Cataclysm Tower นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะลองไปเล่นกันนะ ก็ดูเวลาดีๆแล้วกันนะสำหรับทรายทรายรู้สึกว่ามังกรอันนี้ก็ยังเฉยๆอยู่นะทรายก็เลยเส้นทางของทรายคือจะกระโดดขึ้นไป วิ่งไปเอา Cosmic Detonation นะกันนะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ไปแล้ว จากลากันด้วยอีเวนต์ปีนเขา ปีนปราสาทไต่หอคอยโหแบบสุดยอดจริงๆ วิ่งขึ้นบนอย่างเดียวเลยนะ อันนี้ก็เนี่ยเพิ่งสังเกตมีวงล้อข้างหลังด้วยอะเป็นไฟไฟอยู่ข้างหลัง มีไฟแล้วก็มีวงล้อด้วย โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย